ครับมาพบกับลุงอ้วนคือเก่านะครับ วันนี้มารับ น้องแอมกับแม่นะครับ เดินทางมาจาก นครศรีธรรมราชนะครับ เครื่องก็จะลงอีกสักพัก นี่เราก็จะเข้าไปข้างในนะครับ อีกเครื่องลงประมาณบ่าย 2เราก็จะออกมา วันนี้นะครับ แล้วก็จะรอก่อน เดี๋ยวค่อยมาดูกันนะครับ น่าจะมาถึงประมาณบ่าย 2นะครับ อ่ะโอเคครับ รอนะครับ เครื่องก็ลงแล้วนะครับรอน้อง เครื่องลงเมื่อกี้นะครับ <coughs> บรรยากาศมันก็เยอะนะครับ ช่วงเย็นๆเนาะ ตู้ 3เริ่มมากันแล้วนะครับ ออกมากันแล้วไม่มาเลยครับ ครับ รอนางงามเพิ่นกำลังออกมาเสด็จผู้สุดท้ายอีหลีหรอเนี่ย พี่น้องเอ้ย มาแล้วครับ คนสุดท้ายจริงๆเลย อ่ะเราไปเอาไปทำกัน มาแล้วครับ แล้วก็
อ้วนอะไรก็ถ่าย
ถึงแล้ว โอเค
ไปไหนอ่ะ
เอาจะไปไหนจะพาพี่ไทยไปกินอะไร
ดูเลยนะ
เบอร์ ไม่สบายเป็นไข้นี่ก็เป็นนี่ก็เป็น นี่ก็เป็นนี่ก็เป็น3คน
ใช่ เจ้ากระไข่
แมนไข่กินยามา6 เม็ดแล้ว
ได้
พี่ชัยก็เป็นนี่ก็เป็น
ได้ ลุกก่อน
ตอนนี้ต้องหาคิดถึงหมออย่างเดียว
คิดถึงหมอ
ไม่ไหวนะครับตอนนี้น้องแอมก็มาถึงโดย สวัสดิภาพกับแม่เล็กนะครับ
อันคนบ่เป็นไข่นะก็ใส่ผ้าปิดจมูกเลย คนที่ไม่เป็นไข้นะไม่ใส่ผ้าจมูกปิดจมูกเลย ให้คนที่เป็นไข้ระวังเอาเองใช่ไหม
ใช่
มาถึงก็
คน
ประมาณนี้
เท่านั้นแหละที่ใส่แมส
ใช่ครับไม่อยากแพร่เชื้อนะครับเพราะว่า
มีแต่คนป่วยเท่านั้นที่ใส่แมส
เราก็เลยต้องซวยไปด้วยนะครับแต่ก็ต้องทำใจนะครับ
ใช่ครับ
เราหลีกเลี่ยง
เป็นอย่างคือเดี๋ยวเขาโรงพยาบาล
เราหลีกเลี่ยงไม่ได้นะครับ
อ้าว
นั่น แมนแล้วเพราะฉะนั้นเราก็
ตัว
เว้นระยะห่างนะครับเพราะว่า
กลับมาในมือหัวไง
นะครับ
โอเคไหม
ครับ เข้าไปไหน
ไม่จะถ่ายรูป เอามารับจบวิชาเหมือนภาคใต้เนาะ
เออสาวภาคใต้
ส่งต่อเหรอ
อ๋อหนึ่งสอง
เซลฟี่กันใช่ไหม จะบังเขาร้ายเป็นว่ากัน <laughs> ตัวบอกไงเอาถือเอาเลยเขานะ กินอะไรอ่ะหิวเข่าจนท้องคิวเลยด้วยเหรอ
เนี่ยไปทำความใกล้ๆ
ครับแล้วก็
ร้านไหนร้านที่เราเคยไปกินน่ะเหรอ แต่เป็นเส้นผัด
อันนี้ก็ของมาจากใต้นะครับ
ดูแล ของน่ะมีจะเอาเก็บของหมดของอ่ะ ปล่อยเลยอ่ะแม่แล้ว
ปะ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 มันคำปะ
พอเธอว่าเป็นหันมันิไก่เนื้อย่างอันตะการไก่เกลือว่าจะ
ส ได้เดินทาง
บอกเชียงดังหลาย
พ่อเป็นแล้วโตพาหะเด้
บอกเชียงดังหลาย
ไปกันนะครับ โดนเป็นแถบ รถจอดนี่ครับซีนี่ตรงไปเลยครับมาทางนี้มาทางนี้
ใช่
มาทางนี้นะครับมาทางนี้เลย มาทางนี้เลยครับมาทางนี้ระวังรถระวังรถนะครับ ระวังรถระวังรถ
บักคอเลยค่ะ
รถก็เยอะนะครับ
เขามีรถเอ้าเขามีรถบัสเหรอบอก
มีรับรถบัสรับส่งถึงอันบ้านสูงคันนี้
ว้า
ใช่ครับ
ได้เขาขอเพื่อรถบัส ไปสามรอบเครื่องไม่ได้น่ากลัวนะ
ตอนนี้ ครับ
แอบกลับมาลงแบบแรงอ่ะ
แล้วก็ไป รถก็เยอะนะครับรถก็เยอะ เอาไปแล้วนะครับ สามคนนั้นไปแล้ว ไปแล้วนะครับ เออไปเลยนะครับ ไปเลยนู่นไปเลย ไปเลยครับ ไปทางนู้นเลย แต่รถไม่ไปรับนะครับ ให้เดินมาหารถนะครับ นี่แหละครับลุงอ้วนก็มารับให้เพิ่นยางพักกันยางไปโลดครับ เดี๋ยวก็กลับมา เดี๋ยวก็กลับมาครับ
เมื่อยเด้ลุงอ้วนพาไป
ครับ
นั่นน่ะนะ เอารถใหญ่กัน
นี่ไงรถจอดอยู่ ที่ตะขาดแล้วไปเห็นทะเบียน
เมนโตเลย พูดไปขายดอกไม้เมื่อคืนนี่นะ
รูปที่พี่คนนั้นถ่ายอ่ะสวย้
ก็มาถึงแล วนะครับ เราก็จะ
มากเลย
ของขึ้นรถ
ไปยืนขายอะไรนะ
โอ้โห น่าแล้วนะสาวใต้
โอ้ยสวย
นะครับ
สาวตายนะเมื่อวานนี่กินสาวตาย
เช้าตายเพิ่นว่านะครับ
นักกว่าเก่า
ของขึ้นรถก่อน
ขาไปก็ขากลับ
เก่า นี่แบบสุด แต่ว่าถึงหยิบไปสองพวง
สามพวง
สามพวงเลย
แล้วก็เขาบอกว่าใหญ่ๆไป
พี่หนู เอาไปฝากพี่หนู
ไม่ใช่ พี่นุไม่ใช่พี่นุสามพวงสามคนเราก็เอามาแค่ พวงแบ่งกันเนาะ
ของขึ้นรถ
เออ
แล้วก็เราก็จะได้
ไปด้วยกันเราต้องแบ่งกัน
ไปกันเนาะ
เอ้า ไหนบอกว่าเข้าไปกับไปถึงตัว
นี่ไงรออยู่
อ๋อ
เอาเสื้อมาให้ด้วย
ไหนเสื้ออะไร
เสื้อสตาฟไงที่แอมทำจะส่งไปให้
แต่ว่าไม่ได้มีคำว่าสตาร์ท
ไม่มี
โอเค
วัดสามไปไหน
มาเอากัน
เออ
หาปิดคลิปเลยเนาะ
วันที่
ยังว่าปิด
ไปกันครับไป
เขาสืบว่าไปใส่กัน
เอาลูกไปใส่เส้นทาง
เรามา
ไปกันนะครับโอเค
เขาก็ยังหิวเขาได้เดี๋ยวนี้